กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผม วันนี้อยู่กับเกมเอ่อ The Light Remaster นะครับผมนะ โอเค ก็ไม่รู้นะเหมือนกันนะเกมนี้เป็นไงมาไงนะครับ ก็เป็นเกมค่าย A Gaming Plus นะครับผมนะ เป็นค่ายของเกม The Sun นะที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะ เพราะว่าผมก็เคยเล่นไปเยอะมากๆเลยนะเกมนี้ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอ่อ Survival Horror นะครับ คล้ายๆเกม Report เลยนะที่ผมเคยเล่นไปสอง part เองแม่ง <laughs> เล่นไม่จบไม่รู้เกมนี้มาจะเล่นจบหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ โอเค อันนี้ตั้งค่าเราก็เปิด หกสิบ เฟรมนะครับ เปิด Shadow แล้วก็เปิดกราฟิกไปที่ High ก็พอเนาะ Ultra ไม่น่าจะไหวเอาแค่ลื่นๆก็พอ ผมลองเข้าไป test ดูนิดนึงแล้วนะ ก็ไปลุยกันเลยกับผมก็คือไอ้ที่เขาเข้าไป test ก็คือ test นิดเดียวนะนิดนิดเดียวจริงๆนะครับนะ อืมไม่พอไม่ได้รู้อะไร ซึ่งเกมนี้ที่รู้มาจะมีเอ่อมีหก episode นะเป็นหก episode ไม่รู้ว่าเป็น episode ยาวๆหรือสั้นๆนะครับนะนั่นแหละแต่ก็หก episode มันก็เยอะอยู่นะ ก็คงยาวแหละ <laughs> นี่ก็เกมนี้ก็จะมีกล้องนะครับมีกล้องมีปุ่มคำสั่งมือแล้วก็มีนั่งอันนี้ต้องกดค้างแล้วนั่ง แล้วก็มีวิ่งมี run แล้วก็มีนี่โน้ตปกติ ประมาณนี้นะครับนะก็เป็นเกมแนวแบบว่าให้ผ่านด่านไปแหละนะครับแล้วก็ต้องแก้ไข puzzle ต่างๆนะครับ เกมนี้มันประมาณนั้นเนาะมี puzzle ให้เราแก้แล้วก็ต้องแก้อันนี้ก็จะเป็นเปิดเอ่ออินฟราเรดเพื่อดูนะครับ เพราะว่าบางทีจุดบางจุดมันมืดเราก็ไม่สามารถมองเห็น อันนี้ก็คือยังไม่หายดีนะเออลืมบอกเลย เสียงผมจะอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่านั่นแหละยังไม่หายดี ประตูนี้ก็ล็อกนะครับตามเคยนะ เกมมันอืมเกมมันแห่งนักล็อกนะครับนะ ประตูแม่งก็ล็อกทุกที่ล็อกทุกทางไม่ให้กูเปิด โอ้อันนี้ก็เป็นโควิดนะครับยังไม่หาย โอเค แต่ยังมาอยากมาอัด ก็คืออาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับนะผมโอ้อันนี้มันเหมือนจะเป็นเอ่อหลุมเลยอะแต่มันมีตะแกรงกั้นอยู่นะครับ อืมหลุมใหญ่มากๆ โอเคไปกันต่อ โอเค เราต้องรักษาแบตไว้ด้วยนะไอเกมพวกนี้นะ <laughs> ใช่ เออลืมบอกลืมลืมบอกไปยังว่าเราอยู่ในบังเกอร์นะครับเกมนี้เป็นเกมที่เกี่ยวกับบังเกอร์นะครับนะรู้จักจะ บี สิบสอง หรือ บี สิบแปด นั่นแหละมันมีชื่อด้วยนะมันเป็นบังเกอร์นะครับเราต้องค้นหาความลับที่นี่นะเกี่ยวกับความลับอะไรของมันก็ไม่รู้นี่อันนี้ก็เป็นโน้ตให้อ่านปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาแปลให้นะครับนะมันอ่านมันเขียนว่าอะไร department department แปลว่าอะไรผมเคยได้ยินคำนี้แต่ผมจำไม่ได้นักสืบเหรอวะ of a wax อะไรสักอย่าง a witch what หนัก in the bunker bunker สิบแปดนะ ที่นี่คือบังเกอร์สิบแปดในวันที่ สิบสอง April หนึ่งเก้าแปดหก เฮ้ย April เอ่อ เมษาหนึ่งเก้าแปดหก เฮ้ย เมษาเหรอ เมษาหนึ่งเก้าแปดหก มัน วันที่มันใกล้ๆกับเชอร์โนบิลเลยนี่ว่า ลองอ่านไปต่อ อืม แล้วก็มีอะไร was snap stab แปลว่าแทงนะครับนะ แทง ผมไม่รู้อ่ะ คืออะไร a great impact on the human body มีแทง body ด้วย มีนั่น body ร่างกาย test subject วิชา show ช่างมันเดี๋ยวผมจะแปลให้นะ อันนี้เออเดี๋ยวผมแปลให้ทุกคน ถ้าเกิดทุกคนได้ดูคลิปก็คงแปล มันขึ้นแปลภาษาไทยให้แล้วแหละ ก็เดี๋ยวผมเอาไปแปลแล้วเดี๋ยวจะแปะทิ้งไว้ให้นะครับนะว่ามันเป็นว่ามันเขียนว่าอะไรบ้าง ผมก็ไปแปล Google แหละ ไม่รู้มันจะตรงหรือเปล่านะ อืม โอเค ไปกันต่อ โห บังเกอร์อะไรวะหลอน บรรยากาศมันก็หลอนดีนะครับนะ อันนี้ก็เป็นเตียงนอนนะครับนะ นี่ แล้วก็มีอะไรด้วยข้างล่าง ไอ้ตอนนี้ผมเห็นแล้วนะ ผมก็เลยอาจจะไม่ว้าวไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ เออ งงมากเลยอ่ะ คือมันแบบว่าให้เราเห็นแบบชัดเจนมาก ไม่รู้มันเป็นตัวอะไร มันมันจะเป็น monster หรือเป็นสัตว์ประหลาด โอ้ น่ากลัวนะ เอาจริง นี่ ไม่รู้เราตกลงไปได้หรือเปล่า แต่ว่าไม่เอาดีกว่า ตกลงไปก็คือคงไม่โดนมันขย้ำหรอกครับ ตกไปตายก่อนอะคือเราเราจะตายก่อนโดนมันขย้ำนะครับ เพราะว่ามันสูง โอเค แล้วก็ต้องมาตรงนี้นะครับนะ นี่ มันไม่มีทางไปแล้วเราต้องมาแก้ไอ้นี่ตรงนี้ ปุ๊บ เราต้องปิดไฟก่อน เปลืองแบต เอาเฮ้ยทำไมกดกล้องไม่ติดอ่ะ โอเค เก็บกล้อง เช็คเช็คโอเค เจ็ด move นะครับนะ ฝั่งซ้ายเราต้องขยับไอ้ตรงนี้เจ็ดทีเพื่อที่เราจะเล่นได้ มา ผมมาผ่านมาแล้วไอ้ของพวกเนี้ย เดี๋ยวจะโชว์ ยังไม่ได้เหรอเนี่ย ก็ไม่ได้แล้ววะ ไงวะ โอ้ ไม่รู้ว่ามันต้องได้กี่รอบนะ โอเค เรามาทำไปพร้อมๆกันเลย <laughs> พร้อมๆกัน อะไรวะ ไม่ได้อะ ไม่เป็น เฮ้ย ขาดช่องหนึ่งอะ เอ่อ <laughs> ชิบหายละ ผมเองก็ลืมอ่ะ ไม่ดิ ไม่ได้ลืมดิ มัน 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 มันไม่เหมือนกัน คนละแบบกันเลย เอ่อ เฮ้ย มันจะนานกี่มันจะนานแค่ไหนวะเนี่ย เอาไว้นี่กัน อืม ไม่เอาไม่เอาลองอันนี้ เฮ้ยลองอันนี้ อ่าลองอันนี้อันนี้ปึ๊บ ลองอันนี้ประมาณนี้ ลองอันนี้อันนี้ ก็ไม่ได้ งั้นลองอันนี้ มั่ววะ อ่า อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อืม ไม่ใช่ป่ะอันนี้คนละอันกันเลย <laughs> โอ้ยยากอ่ะเจ็ดมูฟโอ้ น่า เย็ดเคตึงเสย น่าจะเปิดประตูฝั่งโน้นนะครับนะคิดว่านะไอประตูที่มันล็อกเมื่อกี้นะ เฮ้ยไอเจแม่งตึงเหมือนกันนะเนี่ยแก้ puzzle โอเคเราไม่ต้องเสียบ แบตกล้องแล้วกันนะเราจำทางได้อยู่ โอเคปะ โหยากเอาเรื่องนะเอาจริง ชิบหายแล้วจำทางได้ประตูอยู่ไหนวะ อ๋อจำทางได้อ๋ออยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เปิดไฟทุกคนแล้วกันเผื่อทุกคนไม่เห็น นี่ตรงนี้นะครับนะ อ้าวเฮ้ยแล้วไปแล้วงั้นไปทางไหนอ่ะหรือว่า ไอ้โน้ตบุ๊กวะ หรือว่าประตูนี้ โอ้ยเราโอ้ยเราวิ่งแล้วก็มีเหนื่อย stamina เรา น่าจะโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนั้นอะ แล้วกูวิ่งไปซักไกลเลยโอ้สมอง นี่อันนี้ใช่ปะ เอาไม่ใช่เหรอแล้วโทรศัพท์อ่ะ เอาแล้วอะไรอ่ะ เอาชิปะ ทำไงอ่ะ สับคืนไม่ได้ด้วยนะครับนะปะรู้สึกว่าเราต้องไปต่อ โอ้ยขออภัยด้วยถ้าเกิดมีเสียงกุกกักอะไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อืม อืม คงเปิดได้แหละนะครับนะ เออ โอเคเสียงหายละ อืม โอ้มันแสบมากเลยอะเอาจริงแสบตา โหอ๋อ เดินต่อไปนะครับนะโอเค อืม อืมอันตอนนี้อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เอาไม่รู้อะ เออเริ่มสว่างขึ้นแล้วนะครับโอเค เออมันก็มีมุมสว่างบ้างในว่าเกมนี้ โหเมื่อกี้อยู่ดีๆแบบตกใจหมดเลย นึกว่ามันจะมีตัวอะไรบุกเข้ามาด้วยโอ้เสียงดังอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะสิบสองวันเดวันเดียวกันนะ as a x per everyone เอ่อทุกคนเอ่อ ใคร ถูกบอก the drug A เอ่อสองศูนย์หนึ่งสาม went crazy เป็นไปไปบ้าเขาเอ่อ turn into something turn แปลว่าอะไรวะ ข้างในบางอย่าง trouble ปัญหา that massacre อ่า the level the first level of the bunker in comparable to anything อืม เหมือนจะเกิดเรื่องปะ ไม่แน่ใจวะ โอ้ยทำไมกูไม่เก่งอังกฤษวะ สมอง รู้สึกเอาง่ายคือรู้สึกเหมือนจะมี อุ๊ยเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อโผล่มาวุบวับอย่างนี้น่าจะ อันนี้ค้าง โอ้ย โผล่มาวับวับแวมแวมน่าจะไม่ไม่ได้มาหลอกนะครับ ถ้าเกิดโผล่แบบวิ่งมาใส่ อันนี้ให้วิ่งหนี อันนี้แค่โผล่มาให้กลัวเฉยแหละรู้ โอเค อุ้ยเชี่ย เฮ้ยภาษารัสเซีย โอ้มันค้างนะเมื่อกี้ผมกดปิดกล้องหลายทีแล้วจะปิดแต่มันดันไม่ปิดอ่ะ นี่อะไรอีกเนี่ยวันเดียวกันนะครับ The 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 อะไรเนี่ย Rubber block with jug box probably the survival อืมช่างแม่ง เดี๋ยวผมแปลให้ทุกอันนะบอกก่อนเลย ถ้าใครกลัวเอาไม่แปลให้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตัวนั้นปะที่มันยืนอยู่ อันนี้มันบั๊กหรือว่าเขา ตั้งใจให้มันสปอนอยู่ตรงนั้นวะกูเริ่มงง กูเริ่มงง รู้สึกจะไม่มีทางไปแล้วเราต้องไปฝั่งนี้ฝั่งเดียวเนาะ โอเคปะ นี่จดหมายเราอ่านก่อน เราเจอ passage to control room เราเจอเอ่อ passage control ที่ห้อง control เหรอ แต่ what pitch dark อ่ะ มันมืดเหรอ ไม่ หรือเปล่าวะ dark dark ว่าอะไร มืด มันเออ น่าจะมืด กับแปลกนะครับนะ มืดและแปลกและน่ากลัว มีเสียงน่ากลัว came out อ๋อ เราออกมาจาก มัน to believe เชื่อ คำพูด ของวิทยุ ในหัว เขา list to smile small เล็กดิ เสียงเล็ก อ๋อ of moment of movement ช่างแม่งละเฮียเดี๋ยวทุกคนก็คงรู้เองแหละ ก็คือสมมติผมต้องเดินเข้าไปใช่ไหมว่ามันคือตัวอะไร โอ้ยภูมิใจจริงๆ อ๋อมัน อ๋อ ไม่ดิ ก็คือต้องทำไงอะ หรือเป็นแค่รูปปั้นวะ เอาไอ้เฮ้ย โอ้ส้นตีนเลยแล้วกูควรต้องทำไงวะเนี่ย ฮึม อ้าวเฮ้ยแล้วต้องเริ่มใหม่เลยเหรอ มันจะไปต่อตรงไหนเนี่ย จะไปเกิดตรงไหนเนี่ย ก็อ๋อเกิดตรงนี้เลยเหรอ Oh my god โอ้เกิดตรงนี้เลยนะครับนะโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมเออเล่นต่อเลยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวคนคงตัดคลิปไปผมคงตัดคลิปแหละ โอเคมากันที่จุดเดิมที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะโอ้ยกว่าจะเล่นมาถึงก็ไม่ยากหรอก <laughs> โอเค โอ้เอ่อ ปึ๊บโอเค ไม่มีเราต้องไปทางนั้นจริงๆอ่ะซึ่งเราต้อง ห้ามเดินลงไปใช่ปะ คือเราต้องห้ามเดินชนใช่ไหมหรือยังไงผมเริ่มไม่เข้าใจเท่าไหร่ละ เอาเฮ้ย ให้วิ่งแล้วเขาแล้ววิ่งให้วิ่ง ชิบแล้ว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 ให้วิ่งไปทางไหนวะเนี่ย หาลากเอ้ย ใช่แล้วกูวิ่งเจอทางอ๋อ พวกมันไม่ตามแล้วเหรอ พวกมันคือยังไงอ่ะ เหมือนพวกมันไม่ใช่ผีนะเหมือนพวกมันเป็นเอ่อพวก มนุษย์กลายพันธุ์เหรอ อันนี้เป็นกรงเนาะ เออเหมือนเป็นมนุษย์กลายพันธุ์มากกว่านะครับนะเฮ้ยเสียงมันดังไปอะขออภัย โอเค เราต้องไปต่อนะครับนะเปิดไฟแป๊บนึง อืมมันวิ่งไม่สุดวิ่งไล่ไม่สุดนะครับนะ โอ้แต่ก็น่ากลัวนะจริง โอเคประตูนี้เปิดได้เนาะ บังเกอร์เวทอะไรวะเนี่ยน่ากลัวชิป โอเค เปิดอีกรอบ เอา เช็คเพื่อความชัวร์ โอเค ปิดได้ละ <laughs> เอ่ออันนี้เขาให้เราทำอะไรวะเนี่ย แก้ puzzle เหรอ แดงละโอ้ยมันจะมาเล่นกูอีกแล้ว ผีนี่มันจ้องจะเล่นกูอยู่แล้ว อืม ไอปีศาจมันจ้องจะเล่นคุณ โอเคประตูนี้น่าจะเปิดได้แล้วนะครับนะ อันนี้อ่านว่าอะไรอะอ่านไม่ออกภาษารัสเซีย สวยเปิดได้ละ โอเคก็เอากล้องลงแล้วนะคือแบตผมมันจะหมดเลยแบตแบตกล้องนะไม่ใช่แบตโทรศัพท์ เออผมก็เลยกลัวแบตมันหมดนะครับนะ แล้วเดี๋ยวจะไม่มีอินฟราเรดใช้ โอเค ไปต่อ ฝั่งซ้ายอ่ะโอเค โอ้โห ข้างล่างนี่บังเกอร์จริงๆเลยวะเนี่ย ไอ้ทางมันดำๆนึกว่าทางเข้า <laughs> เอาหัวมุดเข้าไปเฉย โอเคไปต่อโอ้ยเสียงผมแปลกมากเลยขอโทษด้วยขออภัยจริงๆนะนะ ไม่สบายไม่สบาย เอาเฮ้ยแล้วมันโอ้ยคีย์บอร์ดค้างอ่ะ มัน ปุ่มกดมันป่วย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  โทรศัพท์ผมมันเริ่มกระจอกอะไร ขออภัยจริงๆเออมีอะไรปะไม่มีเนาะเออแล้วเขาจะทำไอ้มุมพวกนี้ไว้ทำไมวะผมอยากรู้จริงๆ ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะไป โอเค ชึบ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  เออบรรยากาศมันอุ้ยมืด บรรยากาศมันก็หลอนดีที่ผมเปิดเปิดไฟนี่ผมไม่ได้ผมกลัวความมืดนะก็กลัวก็ไม่ได้กลัวก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่แต่ว่า คือที่เปิดเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ โอ้อีกแล้ว เวลามีมันอยู่ผมไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่นะเอาจริง ไอตัวไว้เนี่ยผมไม่อุ่นใจนะอุ่นไม่อุ่นใจสุดๆเลยอะเวลามีมันอยู่อะ อ่าอันนี้เป็นจดหมายนะครับนะ วันเดียวกันนะครับ the door is the อะไร security security rooms lock is lock ประตูห้องเอ่อนิรภัยประตูห้องเอ่อ security lock นะครับ security ก็น่าจะเป็นรักษาความปลอดภัยมั้งอะไรประมาณนี้ lock at far อยู่สูง as I know it it hiding door โอเคเดี๋ยวผมแปลให้แล้วกันนะครับนะ โอเคโอ้แบตกูเหลือ เหลือสอง อันนี้เขียนว่าอะไรอะโอ้ยอ่านไม่ออกไม่ได้อ่านไม่ออกอ่านมองไม่เห็น อุ้ยมีแบตอีกสวย สวย เปิดอีกโอเค อืม โอเค เขาบอกว่า the door เอาห้อง security lock นะครับนะ ห้องรักษาความปลอดภัยแหละเหมือนวันห้องยามนะครับนะประมาณนั้นแหละ security ห้องควบคุมอ่ะพวกน่าจะเป็นพวกห้องมอนิเตอร์อะไรประมาณนั้นนะคิดว่า เฮ้ยผีเด็ก อีกแล้วครับท่าน เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วครับท่าน ตัวนี้อีกแล้วครับท่าน <laughs> ผมไม่อุ่นใจ จะจะจะให้อุ่นได้ยังไง โอ้ย <laughs> ไม่รู้ผมเปิดกล้องมาเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย เอ่อ ขึ้นข้างบน โอเค ทางนี้มีทางไปเยอะเลยนะ ผมไม่รู้ต้องไปทางไหน ผมไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ขอไอ้เลี่ยงไอ้ตัวผีๆนี่ก่อน ไม่ไว้ใจ ผมพยายามจะให้ safe ที่สุดเพราะว่า มันเล่นตายแล้วมันต้องไปไปเริ่มจุดเดิมนะครับ ผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อ๋อ ทางเดียวกันเลยนะ โอเคดีเยี่ยม แต่ก็ถ้าเกิดใครโง่เดินไปทางนั้นก็คือตายห่านะครับนะ ไม่ต้องสืบสาวราวเรื่อง เขาให้เราไปทางไหนเนี่ย ฝั่งมีมีแต่ฝั่งนี้เนาะ เราก็ไปฝั่งนี้แล้วกัน มันเป็นท่อระบายน้ำนะตรงนี้นะครับนะ ฝั่งนี้มืด อืม ไม่มี อะไรทั้งนั้น โห ข้างล่างแบบลึกมากเลยอะ มันเป็นบังเกอร์อะไรอะมันเกี่ยวกับอะไรวะ ติ้ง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  loading loading โอ้ อันนี้เป็น chapter ที่สองแล้วเหรอ My gosh น่าใช่นะ ยี่สิบสามแล้ว อันนี้เป็นยี่สิบสามอะไร คอมเมโอ้ ประมาณนี้แหละ อืม โอเค part นี้ฝากไว้ที่นี้แล้วก่อนนะกันนะครับ แล้วอันนี้อัดมาก็ประมาณเกือบสามสิบนาทีแล้วนะครับนะ เจอกัน part หน้านะครับ เกมนี้ก็ถือว่าหลอนใช้ได้นะ เรามาดู part สองมันจะไอ้นั่นขนาดไหน แล้วจะมี puzzle อะไรให้เรา เอ่อ ไอ้นั่นบ้างนะครับนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ เออ มาชมบรรยากาศหลอนๆในเกมนี้นะครับนะ เอาจริงผมว่ามันสนุกดีนะ เอาจริงๆ อุ้ยแต่ว่า part สองน่าจะสนุกกว่าดูดิ มีแบบว่าอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยอะ อืม น่าสนใจ น่าสนใจ โอเคครับผมนะ เจอกัน part หน้า ไปละ ไปละ อะไรรอกูอยู่ข้างหน้าวันนั้นอะ